แล้วโอ้วันนี้นั่งอยู่ในรถตั้งนาน ถึงบ้านแล้วก็ไม่ลง ดื้อนิดหน่อย เพราะว่ายังไม่อยากกลับบ้านครับ โอเค สนุกอยู่กับการอะไร ไล่ล่าเป็ดเนี่ยแบบนี้ต้องลากกลับบ้านอ่ะวันเนี้ย อ่าโอเคปะไปนอนเตียงๆกันคนเก่งปะ ปะ วิ่งเล่นมาสองชั่วโมงแล้วลูกสี่กิโลกว่าๆต้องพักผ่อนได้แล้วนะคะปะวันนี้ทำความสะอาดระเบียงปูเตียงให้หนูเรียบร้อยละเออปะ ไปนอนเตียงๆสบายๆเลยนะ พักผ่อน เก่งมาก เดี๋ยวดูเขาดูเขาดูเขาเดี๋ยวจะทิ้งตัวลงไป เออ เก่งมากลูกเดี๋ยวมามีเมื่อกี้ก็ล้างตัวแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเช็ดตัวให้อีกรอบหนึ่ง ครับ <laughs> นี่พอบอกเช็ดตัวก็ทิ้งตัวลงนอนแล้วถอนหายใจหนึ่งเฮือกด้วย <laughs> เหมือนฉี่เขายังค้างอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยแบบนี้ก็ พอ เนี่ยจับ เห็นไหม เนี่ยยังมีฉี่ค้างอยู่ใน ท่อฉี่ตรงจมูกของเขา เวลาแบบขยับจับพลิกตัวเนี่ย มันก็จะไหลออกมาเวลากระเทือนน่ะ เออ จริงๆแบบมีเคยถามคุณหมอว่าจำเป็นต้องช่วยบีบให้เขาไหม แล้วคุณหมอก็บอกว่ามันก็ยังไม่จำเป็นนะ แต่ดูเหมือนว่านี่เขาจะฉี่เล็ดถี่ขึ้น อ่า อ่ะ ออกหมดยัง อืม โอเค เช็ดตัวเสร็จแล้ว อ่ะ เรื่องฉี่เล็ดก็ อืม ถ้าเขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย มามีก็ ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่ามันก็มีโอบินะคะ ใส่ได้โอบิน้องหมา แต่นี่ ฉี่เล็ดไม่เยอะ เอาไว้ฉี่เล็ดเยอะๆก็ เอ่อ ใส่โอบิได้นะ ที่กังวลคือเขาอั้นฉี่ แล้วก็กลัวว่าเขาจะแบบเจ็บปวดหรือเปล่าเงี้ย แต่แค่แบบฉี่เล็ดอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตามอายุอะเนาะ เออ <laughs> เออ แก่แล้ว ไม่ได้กลัวที่นอนเลอะ ไม่ได้กลัวห้องเลอะ แต่กลัวว่าถ้าใส่โอบิแล้วถ้าเกิดว่าเขาปวดฉี่แล้วเขารู้สึกไม่สบายตัว กลัวเขาจะไม่ฉี่กลัวอย่างนั้น ก็เลยยังไม่ได้ใส่ เพราะว่ามัน <laughs> มันนิดเดียว มันไม่ได้เลอะมาก ผ้าพวกนี้ก็ซักได้หมด เออ แต่ถ้าเกิดโอ้ออกมาเยอะมากเนี่ย ก็ ก็จะใส่โอบิให้ เออ แต่ตอนเนี้ยอยากให้เขาแบบ ฉี่เองได้ก่อน อยากฝึกให้เขาฉี่ในห้องนอน ตรงหญ้าๆ เออ เดี๋ยวพยายามจะฝึกให้เขาฉี่ตรงหญ้าเทียมที่ปูเอาไว้ เนาะ มันจะได้แบบไม่ต้องอั้น <laughs> ไม่อยากให้ ไม่ยอมไม่จับมือเจ้าหมูอ้วนนี่ โอเค โอเค ไม่กวนแล้วครับ นอนเลย